สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะมกราคม 2565 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันน่าจะหยุดพักผ่อนกันนะเป็นวันหยุดโดยทั่วไปแต่ว่าบางท่านนะคะโดยเฉพาะเจ้าของกิจการก็ยังคงเปิดปกติอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วก็สู้ๆนะคะลุยๆเนาะมีปัญหาอุปสรรคก็ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ไปค่ะพี่น้องค่ะป้าหมอยังคงมีคอร์สออนไลน์นะคะพี่น้องค่ะน่าเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะพี่น้องค่ะนะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะรวมถึงมีดูดวงส่วนตัวนะคะ ในราคานะคะแพ็กเกจนะคะมีหลายแพ็กเกจด้วยกันเนาะแล้วแต่กำลังนะคะตามกำลังศรัทธากำลังเงินกำลังทรัพย์นะคะค่าครูต้องมีค่ะพี่น้องค่ะเนาะได้ทำบุญร่วมกันเนาะมีปัจจัยนะคะก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะติดต่อมาก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะนะ ID ไลน์เดียวเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยดูว่านะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนั้นเนี่ยนะคะขึ้นราชาถ้วยถ้าราชาถ้วยนั้นเนี่ยก็เป็นหนุ่มเจ้าสำราญนะคะในลักษณะของอารมณ์ดีสายเปย์สายเปย์นิดๆนะพี่น้องวันอาทิตย์ก็น่าจะโอเคนะคะในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะแล้วก็โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนี่นะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะคะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินได้อยู่นะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ถ้าจะลงทุนลงหุ้นก็นะคะดูดีๆนะคะอย่าทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบไม่ได้อยู่นะคะ แล้วก็เรื่องเงินดีเยี่ยมนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขึ้นนะความมั่นคงในเรื่องของการเงินชัดเจนขึ้นสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์ดีมากเลยนะคะถ้าขึ้นไพ่ลักษณะแบบนี้ระมัดระวังในเรื่องของความโลภนะคะการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะดูกำลังของเรานะคะอย่าให้ความโลภมาปิดบังนะคะในทุกอย่างก็จะลื่นไหลนะแล้วก็จะดีนั่นเองอย่ามองโลกในแง่ดีนะคะในเรื่องของทำอะไรที่เสี่ยงๆนะคะไม่ได้เลยนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข510แล้วก็8ค่ะ5108ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอารมณ์ค่ะพี่น้องค่ะเนาะอารมณ์นะอารมณ์อย่าเป็นเด็กๆนะคะอย่าบ้าพลังนะคะพี่น้องค่ะนะมันไม่โอเคเนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยจะโอเคกับบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะใช้อารมณ์ เข้านะคะเข้าหากันนี่ก็ไม่ได้นะไพ่ทักดีมากเลยนะคะบอกว่าให้ประคับประคองทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้นนะคะยังไงแล้ว ใช้วิธีการนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวใช้ความรักความเมตตานะคะแล้วก็ยังไงแล้วเนี่ยก็เอาไว้เอาอยู่เอารอดด้วยไพ่สติ้งนะเพราะว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นเป็นผู้หญิงเก่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังคงเหนื่อยหนักในภาระในหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะเป็นผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อดีของพี่น้องวันจันทร์ยังไงแล้วก็ชนะแล้วก็ผ่านไปได้ทุกเรื่องนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะป้าหมอให้กำลังใจค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของพี่น้องวันจันทร์นะคะคันที่ใช้อยู่บ่อยๆค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข16นะคะแล้วก็48ค่ะ1648ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารโชว์ในเรื่องของงานดีโปรเจกต์งานในหัวมีนะคะมีไอเดียนะคะที่จะขยับขยายในส่วนของการงานก่อนหน้านี้และพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ค่อยสบายนะคะก็บอกว่าหยุดพักผ่อนพักร่างซะบ้างก็จะดีนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะสี่ดาบนะไม่สบายจริงๆด้วยแล้วก็มีความตึงเครียดพอสมควรนะคะนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะพี่น้องคะถ้าไม่สบายก็หาหมออย่างเดียวนะคะยังไงแล้วนะถ้าเกิดความกลุ้มและคิดไปล่วงหน้านะคะก็คิดล่วงหน้าในเรื่องของอนาคตหรือเรื่องที่ยังไม่เกิดเนี่ยก็น่าจะคิด นะคิดฟรีๆนะว่างั้นเพราะว่าขึ้นไพ่ The World ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดทุกเรื่องนะคะพี่น้องวันอังคารใครที่กลุ้มเรื่องอะไรอยู่ณขณะนี้มันไม่ได้ร้ายแรงนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ดีก็คือไพ่ The World นะคะบอกว่าปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆพี่น้องวันอังคารเจอมามากมายก่ายกองแล้วนะคะถ้าขณะนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นั้นเนี่ยเขาบอกว่าแค่ปัญหาแค่เล็กๆหรอกนะคะไว้นั้นอย่าเครียดอย่ากลุ้มนะถ้าใครมีปัญหาอยู่นะดูแลในเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษค่ะเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะจะหมุนกลับมาค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข54แล้วก็91นะคะ5491ค่ะพี่น้องวัน เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4921ค่ะ4921ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันพุธกลางวันก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีข่าวดีน่าจะนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกการเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ดีมากเลยนะโชคดีในเรื่องของบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันทุกเรื่องเนาะบางท่านก็อาจจะต้องเดินทางออกนอกพื้นที่ไปแล้วก็ไม่อยากไปประมาณนี้นะคะแต่ไปแล้วก็บอกว่าดีนะคะใครที่สอบงานเอาไว้ก็จะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเริ่มงานใหม่ได้ตำแหน่งงานใหม่นะคะแต่ก็ต้องจากพื้นที่หน่อยนึงนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างโชว์ดีนะถ้าเป็นแบบนี้นะใครกังวลอยู่เรื่องดังกล่าวก็หายกังวลได้เลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขนะเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นะขอพรได้นี่อย่างนี้นะคะครูบาอาจารย์หรือเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ใกล้ชิดเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข15นะคะแล้วก็81 15 81ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นนะคะก็จะมี เรื่องของวิธีการหาเงินเนาะอยู่ในหัวล่ะนะคะคิดหาเงินคิดอยากได้เงินในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้ามือแล้วค่ะนะราชินีเหรียญการเงินดีขึ้นตามลำดับคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแจ่มมากบางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือไปหาหมอก็ได้แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสากันอะไรนะคะทุกอย่างดีนั่นเองเรื่องเงินดีมากมารัวๆนะคะมารัวๆนะมาทุกทิศทางคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแจ่มจริงๆเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข74นะคะแล้วก็63ค่ะ74 63ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนนะคะก็คือเหนื่อยหนักในเรื่องงานกิจการ ภาระต่างๆนะคะแต่ก็สู้ไหวเนาะนะคะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสู้ไหวในทุกเรื่องแหละนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าสบายๆนะคะอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะนี่นะคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะ มีแสงสว่างมานะคะเต็มๆนะปัญหาอุปสรรคแก้ไขได้หมดเลยนะคะแล้วก็น่าจะจบเรื่องราวแย่ๆสำหรับใครที่เจอเรื่องราวแย่ๆมาก่อนหน้านี้จบแล้วนะคะสิ่งที่มาระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพอาหารการกินนะคะพี่น้องค่ะนะในเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารนะคะในเรื่องของอาหารเป็นพิษระมัดระวังนะมีเกณฑ์ที่ว่าจะไปหาหมอด้วยนะนี่เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของเรานะคะหรือคนที่มีบริวารใกล้ชิดเป็นเด็กนะคะเกี่ยวข้องกันนั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข10นะคะแล้วก็93 1093ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะนะเรื่องงานดีกิจการดีนะคะ หุ้นส่วนดีนี่นะคะก็ถือว่าดีเนาะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะอยู่บ้านอยู่ช่องรอคอยรอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายนะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าขี้เหนียวในเรื่องของการเงินขึ้นนะคะแบ่งจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้เป็นอย่างดีแล้วแล้วก็มี1เรื่อง2เรื่องให้ตัดสินใจนะคะดูว่าจะตึงเครียดพอสมควร นี่ก็ทำนายโดยรวมไปเลยนะคะบอกว่า ให้พี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยถ้าจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดและตัดในสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนะคะนี่นะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงด้วยเนาะสุขภาพก็ระวังเรื่องของเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาด้วยค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะจะหมุนกลับมาเนาะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข39แล้วก็42ค่ะ39 42ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์นั้นดูว่าจะเครียดตึงเครียดเรื่องของการเงินมากมายเลยนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอีกแล้วเนาะยังไงแล้วเนี่ยอย่าเครียดให้มันมากนักนะคะตึงเครียดนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ถ้าต้องการใช้เงินก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะมีผู้นำแนวทางในช่องทางของการเงินมาให้กับพี่น้องวันเสาร์นะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าติดดาบนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะมีภาระมีหนี้สินนะคะฉะนั้นแล้วในส่วนของพี่น้องวันเสาร์นั้นยังคงมีบริวารคนรักคนในครอบครัวยังคงให้ความช่วยเหลือนะคะเกื้อหนุนพี่น้องอยู่นะคะไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะฉะนั้นดาบนั้นถ้าเราแกะด้วยตนเองไม่ได้เราก็ช่วยกันแกะนะคะคนในครอบครัวนี่ว่าอย่างนั้นนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็แก้ไขได้อยู่ดีค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากบริวารคนในครอบครัวนั้นเลยค่ะนะเป็นเลขนำโชคเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข51นะคะแล้วก็80 5180ค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ